สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่หนึ่งซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่สองซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่สามนั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่สี่จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคามและการโจมตี ส่วนในบทที่ห้านั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่หกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญในยุคดิจิทัลนั่นก็คือจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและภัยคุกคามทางไซเบอร์ เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นทำให้การรู้เท่าทันภัยคุกคามต่างๆกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นไม่ใช่เพียงเพื่อปกป้องตนเองแต่ยังรวมถึงองค์กรและข้อมูลสำคัญที่เราต้องจัดการในชีวิตประจำวัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกในประเด็นของ Hack Crack Phishing Scammer และเทคนิคการโจมตีอื่นๆ ที่เป็นภัยต่อความปลอดภัยของระบบข้อมูลรวมถึงตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในอดีต เพื่อให้ทุกคนเข้าใจและพร้อมรับมือกับภัยคุกคามเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้น เริ่มจากหัวข้อแรกครับ Hack หรือ Crack ซึ่งเป็นการกระทำที่ผู้ไม่ประสงค์ดีหรือผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ใช้วิธีการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์หรือเครือข่าย โดยไม่ได้รับอนุญาต การกระทำเช่นนี้ทำโดยแฮกเกอร์หรือแครกเกอร์ ซึ่งเราสามารถแบ่งแฮกเกอร์ออกเป็นสองประเภทหลักๆ คือ White Hat ซึ่งคือผู้ที่เจาะระบบเพื่อหาช่องโหว่และเพิ่มความปลอดภัย โดยได้รับอนุญาตจากเจ้าของระบบพวกเขามักทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาหรือผู้ทดสอบระบบให้กับองค์กรต่าง Black Hat หรือ Cracker คือผู้ที่ทำการโจมตีระบบ โดยไม่ได้รับอนุญาต เพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่ชอบอาจเป็นการขโมยข้อมูลหรือทำลายระบบ นอกจากนั้นยังมี Grey Hat ซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่กึ่งกลางระหว่างการทำดีและการทำร้าย ในการแฮกหรือแคร็กระบบมักจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันไปครับตัวอย่างเช่น White Hat Hackers จะเจาะระบบเพื่อทดสอบความปลอดภัย และป้องกันการโจมตีในอนาคตโดยเป้าหมายหลักของพวกเขาคือการปรับปรุงระบบให้มีความปลอดภัยมากขึ้น Black Hat Hackers จะเจาะระบบเพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีเช่น ขโมยข้อมูลส่วนตัวทำลายระบบหรือแม้แต่ปล่อยมัลแวร์ สำหรับการแคร็ก ส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับการปลดล็อกหรือใช้ซอฟต์แวร์ที่ต้องจ่ายเงินโดยไม่ต้องจ่ายจริง ซึ่งเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ที่สามารถนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายได้ครับ ต่อมาครับเราจะมาพูดถึง Phishing และ Scammer ซึ่งเป็นการโจมตีที่อาศัยการหลอกลวง และความไม่รู้เท่าทันของเหยื่อ Phishing คือการโจมตีที่มักมาในรูปของอีเมลข้อความหรือเว็บไซต์ ที่ดูเหมือนเป็นทางการแต่จริงๆแล้วสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงให้เหยื่อเปิดเผยข้อมูลสำคัญ เช่นรหัสผ่านข้อมูลบัตรเครดิต หรือข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ การโจมตีรูปแบบนี้เป็นที่นิยมมาก เพราะเหยื่อมักไม่ทันระวัง สแกมเมอร์นั้นมีลักษณะคล้ายกันแต่เน้นการหลอกลวง เพื่อให้เหยื่อส่งเงิน หรือทำธุรกรรมที่เสียหายเช่น การอ้างว่าเหยื่อชนะรางวัลใหญ่ แต่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน ซึ่งกลายเป็นการหลอกลวงทางการเงินโดยสิ้นเชิง เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ผมขอยกตัวอย่างเหตุการณ์แฮกที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ครับ หนึ่ง การแฮก Sony Pictures ในปี สองพันสิบสี่ กลุ่มแฮกเกอร์ที่เรียกตัวเองว่า Guardians of Peace ได้เจาะระบบของ Sony Pictures Entertainment ส่งผลให้ข้อมูลภายในของบริษัทรวมถึงอีเมลของผู้บริหารและสคริปต์ภาพยนตร์ที่ยังไม่ได้ฉายถูกเปิดเผยบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้ Sony Pictures เสียหายทั้งในแง่ของชื่อเสียงและการเงินอย่างมหาศาล สอง การแฮ็ก Yahoo ในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ Yahoo ถูกแฮ็กในปี สองพันสิบสาม โดยแฮกเกอร์ได้ขโมยข้อมูลบัญชีผู้ใช้งานกว่า สามพัน ล้านบัญชี และในปี สองพันสิบสี่ ข้อมูลอีกกว่า ห้าร้อย ล้านบัญชีก็ถูกโจมตีซ้ำนี่เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์การแฮ็ก ซึ่งส่งผลกระทบต่อข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานจำนวนมาก และบริษัทต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟูชื่อเสียง และความปลอดภัย สาม การแฮ็ก Equifax ในปี สองพันสิบเจ็ด Equifax ซึ่งเป็นบริษัทเครดิตบูโรในสหรัฐอเมริกาถูกแฮ็ก และขโมยข้อมูลส่วนตัวของลูกค้ากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านคนข้อมูลที่ถูกขโมยรวม ถึงชื่อวันเกิดหมายเลขประกันสังคม และข้อมูลทางการเงินทำให้ลูกค้าเผชิญกับความเสี่ยง จากการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวการแฮ็กครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงทั้งต่อบริษัทและผู้ใช้งาน สี่ การแฮ็ก PlayStation Network ในปี สองพันสิบเอ็ด เหตุการณ์นี้ทำให้บริการ PlayStation Network ต้องหยุดให้บริการเป็นเวลา ยี่สิบสาม วันข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้กว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบัญชีถูกขโมย ซึ่งส่งผลให้โซนี่ต้องเสียเงินจำนวนมากในการปรับปรุงระบบความปลอดภัย และชดเชยความเสียหายให้กับผู้ใช้งาน ลองมาดูตัวอย่างเหตุการณ์ที่น่าสนใจเพิ่มเติม จากในไฟล์นะครับ เช่น การแฮ็ก Target ในปี สองพันสิบสาม ที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแฮกเกอร์ได้เจาะระบบการชำระเงินของ Target และขโมยข้อมูลบัตรเครดิตของลูกค้ากว่า สี่สิบ ล้านรายรวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าอีก เจ็ดสิบ ล้านรายเหตุการณ์นี้ทำให้ลูกค้าเสี่ยงต่อการถูกขโมยข้อมูลบัตรเครดิตและการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวและ Target ต้องใช้เงินจำนวนมาก ในการจัดการเหตุการณ์นี้และปรับปรุงระบบความปลอดภัย จากตัวอย่างทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าภัยคุกคามทางไซเบอร์ไม่ว่าจะเป็นการแฮ็ก แคร็ก ฟิชชิงหรือสแกมเมอร์ต่างเป็นปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งกับบุคคลทั่วไป และองค์กรขนาดใหญ่เหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เรากล่าวถึงส่งผลกระทบต่อผู้คนนับล้านทั้งในด้านการเงินความปลอดภัยส่วนบุคคลและความเชื่อมั่นในองค์กร สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราทุกคนต้องตระหนักถึงจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ไม่เพียงแต่การป้องกันตัวเองจากการโจมตีแต่ยังรวมถึงการใช้งานเทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น และมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมดิจิทัลที่ปลอดภัยมากขึ้น
ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกต ที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้นก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษาและผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ